สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามเพื่อฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี และมีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม เข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับ และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆให้รู้จักแพทเทิร์นรูปแบบอีกาดำสามตัวนะครับ และอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จะเป็นกราฟแบบสามทหารเสือ เป็นกราฟที่นิยมใช้กันในหมู่ของนักเทรดมือใหม่และมืออาชีพนะครับ โดยแพทเทิร์นอีกาดำสามตัวนี้นะครับ แล้วก็สามทหารเสือนะครับ จะเป็นตัวบอกสัญญาณนะครับ ว่าจะเป็นเทรนขึ้นหรือเทรนลง โดยรูปแบบอีกาดำสามตัวนะครับ โดยเราจะใช้ในการบอกสัญญาณขาลง ในขณะที่กราฟนะครับ ตัวสามทหารเสือนะ จะใช้บอกสัญญาณขาขึ้นนั่นเองนะครับ โดยแพทเทิร์นกราฟทั้งสองรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นตัวบ่งบอกเนาะว่าความต่อเนื่องของแนวโน้มหรือเทรนนะครับ หรือจะเป็นการกลับตัวของแนวโน้มกับเทรนเนาะ หากพบสังเกตเห็นนะครับ รูปแบบอีกาดำสามตัวนะครับ หรือสามทหารเสือเกิดขึ้นในกราฟนะครับ นั่นหมายความว่ากราฟนะครับ มีความต่อเนื่องที่แข็งแรงมากนะครับ ที่กราฟเนี่ยจะวิ่งเป็นเทรนไปในทิศทางนั้นนะ แต่ถ้าหากนะครับเทรนน่ะมีการเปลี่ยนทิศทางเป็นสัญญาณบ่งบอกเนาะว่าเทรนเนี่ยกำลังจะเกิดการกลับตัวในไม่ช้า โอเคครับ เพื่อนๆก็ไปดูรูปแบบสามอีกาดำกับสามทหารเสือกันได้เลยนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนเนาะมาดูกันเลยอ่ะรูปแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้เนาะก็จะเป็นแพทเทิร์นนะครับ เห็นไหมครับว่าเกิด หนึ่ง สอง สาม นะครับ สามแท่งนี้นะครับ ที่ผมได้เอาลูกศรชี้ไว้นี้นะครับ เป็นสามแท่งทหารเสือนะครับผมเราจะเน้นนะครับ เปิดออเดอร์ buy นะครับ เกิดที่บริเวณแนวรับนะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินที่ผมตีเอาไว้นี่เอง แล้วกราฟก็วิ่งกลับขึ้นมาเป็นเทรนแบบนี้นะครับ กับสามแท่งทหารเสือ เราจะเน้นนะครับ เข้าออเดอร์บริเวณจุดที่เป็นแนวรับเนาะ จุดที่เป็นแนวรับเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นบริเวณเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเส้นบริเวณนี้เนาะก็คือจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็น low ก่อนหน้านั่นเองนะครับ ก็เป็น low ที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่ากราฟก็มีการโซน sideway ที่บริเวณนี้เนาะ แล้วก็มีการดีดขึ้นไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วลงกลับมา test แนวใหม่ที่ ตรงนี้นะครับ ก็ซึ่งเป็นแนวรับเก่านั่นเองนะครับ กราฟก็เกิดเป็น สาม ทหารเสือก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ แบบนี้กราฟก็ทำทรง sideway เนาะ แล้วก็กราฟมีการวิ่งทะลุกรอบบนขึ้นไปแบบนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นรูปแบบนะครับในการดู สาม ทหารเสือเนาะ เราจะเน้นเข้าที่บริเวณแนวรับนะครับ เพราะว่าไอ้แท่ง สาม ทหารเสือเนี่ยมันมีเกิดได้หลายที่เลยนะครับ บางทีเกิดอยู่กลางเทรนนะครับ เกิดอยู่แถวแนวต้านเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะไป follow buy ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะผมจึงเลือกให้เพื่อนๆเนี่ยเน้นเข้าแถวบริเวณแนวรับเท่านั้นนะ โอเคครับ มาดูฝั่งอีกาดำสามตัวกันบ้างนะครับผม อีกาดำสามตัวกันเนี่ย ก็คือเราก็จะเน้นเข้าที่บริเวณแนวต้านนะครับ ก็คือเป็นจุดนี้นี่เองนะครับ ที่ผมตีเอาไว้ที่บริเวณนี้เนาะ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่านี้นะครับ เห็นไหมว่าเกิดสามแท่งนะครับ อีกาดำเกิดขึ้นที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เกิดเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็มีเช่นกันนะครับ เป็นอีกาดำสามชุดเลยนะครับ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม แบบนี้นะครับ สามารถเข้าได้ทั้งสามออเดอร์เลยนะครับ เห็นนะครับ ก็คือจะเป็นบริเวณแนวต้านนะครับ เส้นสีฟ้าเนาะ เมื่อมันเกิด pattern เนี่ย สามแท่งอีกาดำที่บริเวณแนวต้านนะครับ เราก็จะเน้น follow sell ลงนะครับ เน้น follow sell ลง เห็นไหม เราจะเข้ากันในแท่งเทียนที่สี่นะครับ แท่งเทียนที่สี่ ในการเปิดออเดอร์ลงเนาะ ครบสามแท่งแล้วนะครับ แล้วก็ครบทุกเงื่อนไข แล้วก็เปิดออเดอร์ลงนะครับ อันนี้เป็นตัวสามแท่งอีกาดำ จากตัวแนวต้านที่เราเอาตีไว้นี้เนาะ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแนวด้านบนที่ตรงนี้ เมื่อกราฟเนี่ย มันเหมาะกับกราฟที่มันวิ่งเป็นเทรนมากเลยนะครับทุกคน เวลากราฟมันวิ่งขึ้นมาเป็นเทรนยาวๆเนี่ย วิ่งเทรนยาวๆแบบนี้เนาะ มาเกิดที่แนวต้านนะครับ สามแท่งอีกาดำเนี่ย จะมีการทำงานที่ค่อนข้างเปลี่ยนเทรนเป็นจุดกลับตัวค่อนข้างสวยเลยนะครับ เมื่อมันเกิด สาม แท่ง confirm มาแล้วนะครับ ก็เกิดจากการไหลเทรนลงมาปื๊ด ไหลยาวแบบนี้นะครับ ขึ้นมา test ที่บริเวณแนวเดิม เห็นไหมครับ วิ่งกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ มา test ที่ high เดิม ไม่สามารถผ่านได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดเหมือนเดิมนะครับ สามแท่งอีกาดำแบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม สามแท่งนี้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ เราก็เปิดออเดอร์ลงที่แท่งนี้นะครับ เป็นแท่งที่สี่ เห็นไหมครับว่าการเทรดรูปแบบแท่งอีกาดำนี้นะครับ ก็ใช้ดูแนวรับแนวต้านเป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูรูปแบบแท่งเทียน แล้วก็ซื้อลงในแท่งที่สี่ โอเคครับ ไปดูตัวอย่างที่ผมได้เทรดตัวอีกาดำและสามทหารเสือนี้กันได้เลย คู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ อันนี้ก็เป็นตลาด โอ ที ซี นะครับผมก็เป็นตลาดที่จะเทรดวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมสำหรับ โอ ที ซี เนาะก็จะมีต่อท้ายแบบนี้ โอเค ผมก็เจอรูปแบบนะครับ สามแท่งทหารเสือของเรานะครับ อยู่ที่โซนเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากอยู่แถวบริเวณโซนแนวต้านนะครับ จริงๆเนี่ยเราควรที่จะเน้น buy แถวโซนแนวรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับตรงนี้กับแนวรับที่ตรงนี้นะครับ แต่มันเริ่มทรงสวยนะครับ มีแรงค่อนข้างดีนะครับ แต่ผมจะเน้นกดซื้อขึ้นเนาะ แต่ผมเนี่ยจะไม่ได้เข้าที่ราคาเปิดนะครับ ผมจะรอให้ราคามันย่อลงมาหน่อย แล้วก็จะกดเข้าไปนะครับ เนื่องจากมันอยู่โซนแนวต้าน ผมมองว่ามันน่าจะมีแรงเทลงมาก่อนที่มันจะขึ้นไปนะครับ ก็เซตเวลาเนาะ เลือกเทรดหนึ่งนาทีนะครับ ที่เวลาที่ตรงนี้ ก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเทรดนะครับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ สำหรับไม้นี้ที่ผมจะได้คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมลงไป สองพัน เนาะ ผมจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม บาทนะครับผมก็เตรียมเปิดออเดอร์ขึ้นนะครับ โอเค มารอดูจังหวะกราฟย่อเนาะ แล้วก็จะเปิดออเดอร์ขึ้นกันนะสำหรับตรงนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้โซนแนวต้านนะครับ ตอนนี้นะครับก็รอเปลี่ยนแท่งเนาะ ตอนนี้อีก สี่สิบ กว่าวิเนี่ย ก็มันจะเปลี่ยนแท่งตรงวิที่ สามสิบ นะครับ ตอนนี้ก็ สามสิบเจ็ด สามสิบหก นะครับ สามสิบห้า เนาะ มันก็จะเปลี่ยนแท่งตอนที่มัน สามสิบ อ่ะ ที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นนะว่ากราฟเนี่ยมีการเปลี่ยนแท่ง อ่ะ มีการวิ่งขึ้น อ่ะ เทลงมานะครับ ผมก็จะเปิดออเดอร์ขึ้นเนาะ ก็เปิดออเดอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มารอลุ้นกราฟอีกหนึ่งนาทีนี้นะครับ ว่ากราฟจะขึ้นไปปิดด้านบนได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นสามแท่งทหารเสือนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เหลืออีก สามสิบ กว่าวินะครับ กราฟนี่ลงมาค่อนข้างแรงนะครับ เนื่องจากโซนด้านบนเห็นไหม เป็นโซนแนวต้านเนาะ เส้นสีน้ำเงินทั้งสองเส้นเลยเนาะ ก็ภาวนานะครับ ให้มีแรง buy กลับขึ้นไปนะครับ รอแรง buy เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกสี่สิบกว่าวิเนาะ โอ้ย เริ่ม เริ่มมีแรงดีดมาจากโซนด้านล่างแล้วนะ โอ้โห ทำหางค่อนข้างยาวนะครับ โอ้ ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว อยู่เหนือจากราคาที่ผมซื้ออีกนะครับ เนี่ย โอ้โห ขึ้นไปปิดเป็นเขียวเลยนะครับ ทะลุแนวต้านขึ้นไปเลยนะครับ ปิดจ็อบกันสวยๆนะครับ สำหรับสามทหารเสือนะครับ ในการซื้อ follow ขึ้นนะครับ อันนี้คือไหลไปตามเทรนนะครับ สำหรับการซื้อลงบ้างนะครับ ก็จะเป็นแพทเทิร์นในรูปแบบอีกาดำสามตัวนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นคู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ โอ ที ซี เนาะ เทรดกันวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์นะครับ ผมก็จะเลือก หนึ่ง นาทีนะครับ เป็นการเทรดสั้นทำกำไรไว หนึ่ง นาที ใส่จำนวนเงินเหมือนเดิมนะครับ ก็เตรียมพร้อมที่จะกดลงเนาะ อันนี้เป็นรูปแบบการกลับตัวนะครับ ที่โซนแนวต้านเนี่ย ก็คือจะเป็นโซนนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงินที่ได้ตีเอาไว้นี้เนาะ แล้วแท่งเนี้ยนะครับ ดูจากพฤติกรรมของตัวแท่งเทียนแล้วหางด้านบนยาวนะครับ แล้วก็ ลงมาปิดค่อนข้างนี้เลยนะครับ เนื้อเทียนค่อนข้างอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ก็อาจจะมองว่าเป็น hammer ดีๆนี่เองก็ได้นะครับ เป็น pattern การกลับตัวที่แถวบริเวณแนวต้านเนาะ แล้วเกิดตัวสามแท่งนะครับ สามแท่งอีกาดำของเรานะครับ สามแท่งอีกานี้นะครับ ก็มองว่าแท่งถัดไปนะครับ ก็จะทำการเปิดออเดอร์ลงนะครับ เนื่องจากมี gap แนวรับนะครับ อยู่ที่บริเวณเส้นสีฟ้านี้มองว่ากราฟเนี่ยจะสามารถลงมาแตะที่แนวนี้ได้นะครับ ก็จะเตรียมเปิดออเดอร์ลงนะครับ ผมจะกดลงตรงประมาณวิที่ สามสิบเอ็ด ละกันนะครับผม ออเดอร์นี้น่าจะกราฟไม่ค่อยสวิงหนักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเปิดออเดอร์ลงตรงราคาเปิดเลยนะ ตอนนี้นะครับก็เหลือ ห้า วินะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เปิดออเดอร์ลงมานะ นะตรงนี้นะครับ ก็มารอลุ้นกันผลอีก หนึ่ง นาที ก็อันนี้นะครับก็เป็นรูปแบบอีกาดำเนาะ สามแท่งนะครับ สามแท่งเนาะ เน้นนะครับ เน้นย้ำเลยนะ เทคนิคนี้เน้นย้ำให้เข้าแถวบริเวณโซนแนวต้านนะครับ ก็จะทำให้กราฟเนี่ยมีการเทนะครับ หรือกราฟเนี่ยวิ่งเป็นเทรนค่อนข้างสวยหน่อย แล้วก็มาเจอโซนแนวต้านแล้วเกิดสามแท่งแบบนี้นะครับ ก็เหมาะกับการซื้อลงนะครับ แต่ถ้าไปเจอ sideway เนี่ย ถ้าเจอ sideway สามแท่งอีกาดำจะค่อนข้างที่จะโดนได้เนาะ สามแท่งเนี่ย อย่างโซน sideway ที่ตรงเนี้ยก็มีสามารถมีสิทธิ์โดนได้เนี่ยค่อนข้างบ่อยเลย เนื่องจากเป็นแรงนะครับ พอให้สังเกตพฤติกรรมตัวแท่งเทียนประกอบด้วยก็ดีนะครับ pattern การกลับตัวอะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ win ไปนะครับผมสำหรับเทคนิค pattern อีกาดำสามแท่งนะครับผม ตอนแรกก็เป็นสามทหารเสือเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกาดำนะครับ ก็เป็น pattern ในการเทรดนะครับสำหรับการเทรด binary option ก็เป็นการเทรดสั้นเนาะ เทรดสั้นหนึ่งนาทีนะครับ ก็จะจบงานไวอ่า ผมเจอรูปแบบอีกาดำอีกแล้วนะครับ อีกาดำสามแท่งที่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็เปิดออเดอร์ลงนะครับ โอเค โอ้โห ตรงนี้นะครับ เอ่อ แท่งที่สามนี้นะครับ มันปีกปิดเหมือนจะเป็น doji เนาะ แต่ผมก็เปิดออเดอร์ลงมาแล้ว เพราะว่าเห็นมันเป็นโซนแนวต้านที่ตรงนี้นะครับ เอ่อ จริงๆก็ปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะในแท่งที่สามนี้นะครับ แต่มันยังอยู่แถวโซนแนวต้านเนาะ แท่งเนี้ยมันอาจแค่ขึ้นมา test แนวนิดหน่อยนะครับ ผมมองทิศทางว่า เอ่อ มันจะมีแนวโน้มที่จะเป็นขาลงได้นะครับ ณ ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวผมถ้าผมแพ้ไม้นี้นะครับ ผมจะเตรียมทบไม้สองนะครับ ก็จะทบไปสองเท่านะครับ ของไม้แรกก็จะเปิดออเดอร์ลงเนาะ เอ่อกราฟ <coughs> โอเค ก็จะเปิดออเดอร์ลง อันนี้ก็คู่ ยู เจ เนาะ ยู เจ ก็เตรียมพร้อมเปิดลงนะครับ ปั๊บ ก็เปิดลงมาแล้วนะครับ ในไม้สอง ไม้แรกเราก็แพ้ไปเนาะ แพ้ไป ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทบไม้สองมานะครับ ถ้ามันชนะไม้สองเนี่ย มันก็จะ cover กับที่เราขาดทุนไปไม้แรกนะครับ มันก็จะบวกกำไรมานะตรงนี้นะครับ ผมก็ได้เปิดไม้สองมาแล้วนะครับผม โอเค เทลงมาสวยๆเลยนะครับลูก ตอนนี้นะครับก็เหลืออีก สามสิบ วินาทีนะครับ มารอลุ้นกัน ห้า วิสุดท้ายนะครับ กราฟลงมาสวยเลยนะครับ สำหรับไม้ทบของเราก็ปิดวินไปนะครับ ชนะไปแล้วนะครับผม โอเค อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างการเทรดเทคนิคแพทเทิร์น อีกาดำและก็สามทหารเสือนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับ ให้เข้าแถวบริเวณแนวรับแนวต้านนะครับ ดูพฤติกรรมแท่งเทียนประกอบกันด้วยสำหรับใครเป็นมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคเนี่ยไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะเอาชนะตลาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนาะก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครนะครับยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับ ในกลุ่มเนี่ยผมก็มีสอนพวกพฤติกรรมแท่งเทียนแนวรับแนวต้านการดูเทรนด์ต่างๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ